นี่เป็นการแข่งขัน Asian Dream Match นะครับ Asian Dream Cup 2012 in Thailand นะครับ เป็นแมตช์กระชับมิตรที่อยากจะบอกทุกท่านว่าไม่ควรพลาดนะครับ เป็นแมตช์ที่เราจะร่วมทำการกุศลกัน ซึ่งก่อตั้งโดย JS Foundation นะครับ JS Foundation ก็มาจากปาร์คจีซองนะครับ ปาร์คจีซองเป็นอดีตยอดนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ และยังเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะครับ JS Foundation จะจัดแมตช์กระชับมิตรในวันพรุ่งนี้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งปาร์คจีซองนั้นได้ตั้งนะครับตั้งมั่นด้วยปณิธานอย่างแรงกล้านะครับว่าในฐานะที่วันนี้และทุกวันนี้เขาเป็นต้นแบบของเด็กๆทั่วทวีปเอเชีย เขาก็อยากเห็นเด็กๆที่ชอบกีฬานะครับ ได้ก้าวไปสู่ฝั่งฝันที่ทุกคนนั้นคาดหวังเอาไว้ด้วยการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แล้วก็ก้าวไปเป็นนักฟุตบอลระดับโลกเหมือนที่ปาร์คจีซองได้เป็นอยู่ในเวลานี้ครับ สุดยอดนักเตะของวงการฟุตบอลไทยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เจอแมตช์นะครับแมตช์ที่พบกับทีมของเพื่อนๆปาร์คจีซอง
ครับผม
ท้าทายไหมครับ
ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักนะครับแต่จริงก็เตรียมงานมาพอสมควรแล้วเพราะว่า
หนักไหม ครับ
จริงๆเขามาเนี่ยเขาไม่ได้มาคนเดียวเขามีเพื่อนหลายคน ทีมทั้งคาซูมิอุระเคยเป็นอดีตทีมชาติของญี่ปุ่นฟานซียีนากาตะนะครับก็ถือว่าได้มีโอกาสมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันนั้นก็เขาเป็นระดับโลกทั้งนั้น แล้วทีมของซิโก้มีใครบ้างฮะ
ครับ
โทรตามมาครบหรือยัง
จริงๆเราเองก็ถือว่าเป็นการเตรียมทีมต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองก็คงจะไม่ให้เสียหน้าแน่นอนนะครับก็คงจะระดมนักเตะจากทุกสโมสรเลยนะครับไม่ว่าเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่มีตะวันมาด้วยอาจจะมาแจมด้วยแล้วก็
ครับ อ๋อ อืม
มีอนาวินจูจินหล่อไม่แพ้
อ๋อ
<laughs> ก็อาจจะมีหลายคนแล้วก็มีรังสรรค์เอื้อชัยโชติแล้วก็ทีมชาติชลทิศนะครับ
นี่คือ all star ทีมที่เรารวบรวมมาจาก
ก็ แล้วก็จะมีพี่แท่งมาด้วย
ไทยลีก
<laughs> นะครับ
พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
ใช่ใช่
จะมาแจมด้วย
มาแจมด้วยมาแจมด้วยเพราะว่าฝั่งโน้นเขาก็มีดาราเกาหลีมาด้วย
โอ้โหนี่เป็น <laughs> ใช่
นะครับ
แล้วยังธีรเทพพิโรไทยตกสำรวจไปพี่ว่า
มีครับยังไม่ได้พูดถึง <laughs> นะครับมีแน่นอน
โอ้โหนี่เต็มทีมขนาดนี้นะครับคุณซิโก้ครับ
ครับ
ลองถามคุณเฉลิมชัยนิดนึงนะครับว่าคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยรับประกันความสนุกมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ต้องมันมากนะครับเพราะพี่ซิโก้นี่ก็ได้เตรียมทีมมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะฮะและทางเขาเนี่ยก็นอกจากคุณปาร์คจีซองแล้วก็เป็นพวกพ้องเป็นเพื่อนฝูงเข้ามาที่มาร่วมกัน
ครับ
อยากจัดแมตช์ให้สนุกนะครับแล้วก็อย่างนอกจากคุณดาราฝั่งไทยที่มีคุณแท่งแล้วมีเคนภูภูมีน้องก้าวจิรายุนะฮะที่จะมาร่วมทีมกันนะครับแล้วก็ฝั่งเขาก็มีทั้ง Running Man นะครับแล้วก็มีนะครับ
ครับ
<laughs> อีกหลายท่านนะครับก็
แหมกรี๊ด running
นอกจากเป็นแมตช์กระชับมิตรระหว่างทีมไทยกับทีมเกาหลีแล้วเนี่ย
ครับ
นอกจากจะเห็นความสามารถคุณปาร์คจีซองแล้วเราก็ได้ความสนุกด้วยเพราะว่านอกจากไม่ได้เอาชนะกันถึงกับว่าแพ้ชนะแต่ว่าเป็นร่วมกัน
ครับ
มีความสุขมาก
ร่วมกันทำกิจกรรมเล่นฟุตบอลนะครับแล้วก็ได้กุศลนะครับฟุตบอลนะครับเป็น Dream Cup นะครับของ Gates Foundation จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าหากไม่มีบุคคลที่ชื่อปาร์คจีซองครับ
สวัสดีครับ 안녕하세요, 박지성입니다. 오늘 5월 23일 bangkok 무앙통 SCG 스타디움에서 제2회 아시안 드림컵을 개최합니다. 태국 축구 팬들과 함께할 수 있어서 너무나 기쁘게 생각을 하고 이번 자선 경기에서 태국 축구팬 여러분들의 많은 성원 부탁드리겠습니다. 5월 23일 무앙통 SCG 스타디움에서 여러분과 만나게 될 것을 기대하겠습니다. ขอบคุณครับ
เอาละครับเอาละครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับปาร์คจีซอง สวัสดีครับ อ่ะกรี๊ดดังๆอีกครั้งเลยครับปาร์คจีซอง รู้สึกตื่นเต้นฮะ ตื่นเต้นมากพออยู่ใกล้ๆปาร์คจีซอง ขอถามเลยนะครับ ปาร์คจีซองเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้จัดกิจกรรม Asian Dream Cup in Thailand ครับ
태 국 팬들을 만나 뵙게 돼서 너무나 기쁘게 생각을 하고요. 또 제 1회 대회를 잘 순조롭게 마쳤기 때문에 또 이렇게 많은 분들이 성원해 주시는 만큼 태국에서도 좋은 경기를 보여드릴 수 있을 거라고 생각을 합니다.
ค่ะก่อนอื่นนะคะ รู้สึกขอขอบคุณทุก ๆ ท่านเลยนะคะ ทุก ๆ แฟนคลับเลยนะคะ ที่คอยให้กำลังใจกับคุณปาร์คจีซองแล้วก็ Asian Dream Cup ด้วยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าแบบรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจมากๆเลยนะคะพรุ่งนี้ก็เลยคิดว่าจะเป็นแข่งขันที่ดี แล้วก็น่าจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่สนุกสนานมากๆเลยค่ะ
ครับคำถามต่อไปนะครับนี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่านะครับที่ปาร์คจีซองได้มาเมืองไทยครับ
네,제 기억으로는 아마 이번이 태국에 처음 온 걸로 기억하고 있습니다.
ค่ะนี่ก็เป็นครั้งแรกของคุณปาร์คจีซองนะคะ ที่ได้มาที่เมืองไทยนะคะ
ครับต่อเลยนะครับได้ข่าวว่าคุณปาร์คนี่ชักชวนเพื่อนฝูงมามากมายนะครับ จัดเต็มฮะปาร์คจีซองจัดเต็มตอนนี้พร้อมหรือยัง
물 론 저 역시도 준비가 잘 되어 있고요. 또 다른 친구들 역시도 지금 여러분들에게 좋은 경기를 펼쳐주기 위해서 모든 준비를 다 끝마친 상태입니다.
ค่ะตอนนี้นะคะคุณปาร์คจีซองพร้อมมากเลยนะคะ ที่จะวิ่งพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆของคุณปาร์คจีซองนะคะ ก็พร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะคะพรุ่งนี้ต้องเป็นแข่งขันที่สนุกสนานมากๆจริง ๆ เลยค่ะ
ตอนนี้รออยู่หลังเวทีแล้วนะฮะโอ้โห รอกรี๊ดกันอยู่อ่ะสุดท้ายนะครับ แฟนฟุตบอลชาวไทยเนี่ยก็ฝากขอบคุณปาร์คจีซองมากๆนะครับที่ JS Foundation เนี่ยมาแข่งขันนะครับ อยากจะฝากอะไรถึงแฟนฟุตบอลชาวไทยบ้าง
이 렇게 태 국 팬 여러분들 만나뵙게 돼서 너무나 기쁘고요. 또 저희가 태국에서 좋은 경기를 펼쳐서 여러분이 이렇게 성원해 주시는 만큼의 좋은 경기 결과로 또 좋은 경기 모습으로 여러분들을 내일 다시 찾아뵙겠습니다. 감사합니다.
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ กับทุกๆ คนที่คอยให้กำลังใจ แล้วก็คอยให้สนับสนุนกับ Asian Dream Cup นะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันพรุ่งนี้มาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นงานสำคัญนะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ใช่ครับคำสมิดานะฮะ